สนามที่สี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ในวันพรุ่งนี้เราก็จะมีกิจกรรมดีๆให้ท่านได้เล่นเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมวยทะเลมวยตับจากนะครับ
อ่าใช่ครับวันนี้ก็มวยตับจากนี่สนุกนะอาจารย์
ครับ โอ้ครับ
นะกองเชียร์เต็มหมด
ครับ
นะครับ ยกที่สองครับ มายกที่หนึ่งนี่ผ่านไปครับยกที่สองขยับเข้ามาครับตอนนี้นี่สิ่งที่ต้องทำมาคือการขยับอาวุธ พอไทยขยับเสือเท้าเข้าไป วางขวาเลยครับ ก้องพยัคฆ์ ปอไทยต่อยที่หมัดซ้าย ก้องพยัคฆ์เสือเท้าเข้ามา อย่างที่อาจารย์บอกแล้วครับนะขวากับซ้ายนี่ใครออกก่อนก็ต้องได้เปรียบ นะเอามา ต่อยด้วยหมัดขวาเลยครับมา เอ๊ะอุทัยนี่มีหมัดเพี้ยนควายเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
อ่า
โอ้ถือว่า เป็นมวยเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะเจ้าปออุทัยนี่นะครับ
ใช่
อ้าวเจ้าเล่ห์บนเวทีครับไม่มีปัญหาครับอ่าอ่า
ฮะ ใช่ แต่เจ้าเล่ห์ข้างล่างไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ
ครับครับ
อ่า ก็มีหลอกมีล่อนะครับอ่าก็คือนี่คือเทคนิคการชกมวยนะครับ คิดไปด้วยทำไปด้วยนะครับ
เอาไทยขยับวางซ้ายครับ มาเข้าหาแล้วไม่สนใจแล้วนะบอก วงนอกนะรู้แล้วลองดูนี่กำลังดีไม่ดีครับ
ผมอยู่นครสวรรค์ แล้วนี่มาถ่าย อ่า แล้วพิมพ์หัวข้อตามผมอ่ะเฟซบุ๊กอ่ะ ยังไม่ได้
เอาไทยต่อยได้หมัดซ้ายครับ
เปิดเปิดเลยเพราะว่าบางคนไม่เคย
เข้าหาประกบด้านหน้าครับหมุน
เพราะว่ามันมีกองชื่อผมเยอะเลย
นี่เป็นเกมการชกในยกที่สองแล้วของมวยรองคู่เอกครับ
ครับ
ผมพิมพ์ไว้สามหัวข้อ
ตบด้วยซ้ายวางด้วย ซ้ายเข้าไปครับนะทางฝ่าย เอาตามที่ครับต่อยที่หมัดขวาเลยครับโอ้ ตีด้วยเข่าขวา
น้ำเงินเป็นทหารน่าจะซ้อมดี
ก้องพยัคฆ์ถีบทำลายจังหวะการเข้าทำของปออุทัยครับ พยายามตามที่เข้าไป หลอกแทง กดได้ตีได้ไหมก็พยัคฆ์ตีปออุทัยกระตุกมา เด้งในเข่าซ้ายครับ